วันพืชมงคลและพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญสำคัญอย่างไร เรามาทำความรู้จักกับพิธีโบราณและเรื่องราวที่น่ารู้เกี่ยวกับวันพืชมงคลและพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญกันนะคะ ว่ามีรายละเอียดอะไรกันบ้าง หนึ่ง จรดพระนังคัลแรกนาขวัญมีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย สำหรับประวัติของพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญนั้น ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีข้อมูลเปิดเผยเรื่องราวไว้ว่า เป็นประเพณีที่มีความเป็นสิริมงคล และช่วยบำรุงขวัญเกษตรกร กำหนดจัดขึ้นในเดือนหกหรือเดือนพฤษภาคมของทุกปี ซึ่งเป็นระยะเหมาะสมที่จะเริ่มต้นการทำนาอันเป็นอาชีพหลักของประชาชนคนไทย แต่ไม่ได้กำหนดวันที่แน่นอนเหมือนกับวันในพระราชพิธีอื่นๆ โดยจะเลือกจากวันที่มีฤกษ์ยามที่เหมาะสมในเดือนหกนั่นเอง พระราชพิธีนี้มีมาตั้งแต่ครั้งกรุงสุโขทัยเป็นราชธานี ซึ่งในสมัยนั้นพระมหากษัตริย์ไม่ได้ลงมือไถนาเองเป็นแต่เพียงเสด็จไปเป็นองค์ประธานในพระราชพิธีเท่านั้น ครั้งถึงสมัยกรุงศรีอยุธยา พระมหากษัตริย์ไม่ได้เสด็จไปเป็นองค์ประธานเหมือนกับสมัยกรุงสุโขทัย และจะทรงจำศีลเงียบสามวัน แต่จะมอบอาญาสิทธิ์ให้เจ้าพระยาจันทกุมารเป็นผู้แทนพระองค์ โดยทรงทำเหมือนอย่างออกอำนาจจากกษัตริย์ ซึ่งวิธีนี้ได้ใช้ตลอดมาถึงปลายสมัยกรุงศรีอยุธยา สอง จรดพระนังคัลแรกนาขวัญในสมัยรัตนโกสินทร์ ต่อมาในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ได้มีการประกอบพระราชพิธีนี้มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่ง แต่ผู้ทำการแรกนาเปลี่ยนเป็นเจ้าพระยาพลเทพ คู่กันกับการยืนชิงช้า แต่พอถึงรัชกาลที่สามให้ถือว่าผู้ใดยืนชิงช้าผู้นั้นเป็นผู้แรกนา ในสมัยรัชกาลที่สี่ได้ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดมีพิธีสงฆ์เพิ่มขึ้นในพระราชพิธีต่างๆทุกพิธี ดังนั้นพระราชพิธีพืชมงคลจึงได้เริ่มมีขึ้นแต่บัดนั้นมา โดยได้จัดรวมกับพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ และมีชื่อเรียกรวมกันว่าพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ สาม ทำไมต้องมีพิธีแรกนาขวัญ สาเหตุที่ทำให้เกิดมีพระราชพิธีนี้ขึ้น ก็เพื่อจะให้เป็นตัวอย่างแก่ราษฎร ชักนำให้มีใจหมั่นในการที่จะทำนา เพราะเป็นสิ่งสำคัญที่จะได้อาศัยเลี้ยงชีวิตทั่วหน้า เป็นต้นเหตุของความตั้งมั่นและความเจริญไพบูลย์แห่งพระนครทั้งปวง แต่การทำนานั้นก็มักจะมีอุปสรรคอยู่บ้าง เช่น บางปี น้ำฝน น้ำท่า มากไป น้อยไป ด้วงเพี้ยและสัตว์ต่างๆ จะบังเกิดเป็นเหตุอันตราย จนทำนาไม่ได้ประโยชน์เต็มที่ ซึ่งพิธีนี้ก็เป็นพิธีสำคัญที่ใช้สำหรับเสี่ยงทาย ให้รู้ปัญหาล่วงหน้า จะได้หาหนทางแก้ไข โดยอาศัยคำอธิษฐาน มีการใช้อุปกรณ์และสัตว์อย่างพระโคเข้ามาใช้ในพิธีการเสี่ยงทาย ว่าปีนั้นๆ การทำนาปลูกข้าว จะอุดมสมบูรณ์ดีหรือไม่ หรือจะประสบปัญหาหรืออันตรายด้านใดบ้าง ดังนั้นจะเห็นได้ว่า ความมุ่งหมายของพิธีแรกนาขวัญอยู่ที่การทำให้เป็นตัวอย่างแก่ราษฎร เพื่อชักนำให้มีความมั่นใจในการทำนา สี่ พิธีกรรมที่ต้องทำ มีทั้งพิธีพุทธและพิธีพราหมณ์ ในพิธีแรกนาขวัญ นอกเหนือจากพระเจ้าแผ่นดิน หรือผู้แทนพระองค์จะลงมือไถนาให้เป็นตัวอย่างแก่ราษฎรแล้ว ยังต้องประกอบไปด้วยพิธีกรรมที่ต้องจัดขึ้นสองพิธีรวมกันคือ พระราชพิธีพืชมงคล อันเป็นพิธีสงฆ์ทางพุทธศาสนา ซึ่งจะประกอบพระราชพิธีในพระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ต้องอาศัยคำอธิษฐานเอาความสัตย์เป็นที่ตั้ง พระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ อันเป็นพิธีพราหมณ์ ซึ่งจะประกอบพระราชพิธีณมณฑลพิธีสนามหลวง ซึ่งเป็นการบูชาเซ่นสรวงตามที่มาทางไสยศาสตร์ ห้า องค์ประกอบสำคัญในพิธีพญาแรกนาและเทพีทั้งสี่ แต่ก่อนพิธีนี้ได้หยุดไประยะหนึ่ง จากนั้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม คณะรัฐมนตรีได้มีมติให้ฟื้นฟูพิธีนี้กลับมา และสมัยนั้นในหลวงรัชกาลที่เก้า พระองค์ได้ทรงปรับปรุงพิธีการบางอย่างให้เหมาะสมกับยุคสมัย มาถึงองค์ประกอบสำคัญในพระราชพิธี เริ่มจากพญาแรกนาในช่วงแรกๆของการฟื้นฟูพิธีนี้กลับมา ผู้ที่จะมาทำหน้าที่นี้ก็คือ อธิบดีกรมการข้าวที่ดำรงตำแหน่งอยู่ในปีนั้นๆ สำหรับเทพีทั้งสี่ พิจารณาคัดเลือกจากภริยาข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ต่อมาภายหลังผู้ที่จะทำหน้าที่เป็นพระยาแรกนา ได้แก่ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยตำแหน่ง ส่วนผู้ที่จะมาทำหน้าที่เป็นเทพี คู่หาบทองและคู่หาบเงินนั้น ได้ทำการพิจารณาคัดเลือกจากข้าราชการหญิงโสดในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่มีตำแหน่ง ตั้งแต่ข้าราชการพลเรือนสามัญชั้นโทขึ้นไป หก องค์ประกอบสำคัญในพิธี สำหรับธัญพืชหลักๆที่ต้องนำมาใช้ในพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญได้แก่ข้าว นอกจากนี้ยังมีพืชจำพวกถั่วงา และมีทั้งข้าวเปลือก ข้าวเจ้า ข้าวเหนียว เผือกมันต่างๆ และเมล็ดพันธุ์ต่างๆ รวม สี่สิบ อย่าง แต่ละอย่างบรรจุถุงผ้าขาว ซึ่งพันธุ์พืชเหล่านี้ต้องสามารถนำไปปลูกและงอกได้ทั้งสิ้น สำหรับข้าวเปลือกที่จะต้องนำมาหว่านในพิธีแรกนา เป็นข้าวพันธุ์ดีที่ในหลวงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปลูกในโครงการส่วนพระองค์ สวนจิตรลดารโหฐาน และพระราชทานมาให้ใช้ในพระราชพิธีพืชมงคล โดยบรรจุใส่กระเช้าทองหนึ่งคู่ และกระเช้าเงินหนึ่งคู่ เจ็ด องค์ประกอบสำคัญในพิธี พระโคในทางศาสนาพราหมณ์ หมายถึง เทวดาผู้ทำหน้าที่เป็นพาหนะของพระอิศวร ซึ่งเปรียบได้กับการใช้แรงงานและความเข้มแข็ง และเป็นสัตว์เลี้ยงที่พระกฤษณะและพระพลเทพดูแล ซึ่งเปรียบได้กับความอุดมสมบูรณ์ ดังนั้นในการประกอบพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ จึงได้กำหนดให้ใช้พระโคเพศผู้เข้าร่วมพระราชพิธีเสมอมาตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่ง เพื่อเป็นตัวแทนของความเข้มแข็งและความอุดมสมบูรณ์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มอบหมายให้กรมปศุสัตว์เป็นหน่วยงานดำเนินการคัดเลือกโค เพื่อเป็นพระโคตามหลักเกณฑ์ กล่าวคือ จะต้องเป็นโคที่มีลักษณะดี รูปร่างสมบูรณ์ มีความสูงไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร ความยาวลำตัวไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร ความสมบูรณ์รอบอกไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร โคทั้งคู่จะต้องมีสีเดียวกัน ผิวสวย ขนเป็นมัน กิริยามารยาทเรียบร้อย ฝึกง่าย สอนง่าย ไม่ดุร้าย เขาลักษณะโค้งสวยงามเท่ากัน ตาแจ่มใส หูไม่มีตำหนิ หางยาวสวยงามดี มีขวัญหน้า ขวัญทัดดอกไม้ซ้ายขวา และขวัญหลังถูกต้อง มีขาและกีบข้อเท้าแข็งแรง มองดูด้านข้างลำตัวจะเป็นสี่เหลี่ยม แปด การเสี่ยงทายของกินเจ็ดอย่าง นอกจากพระโคจะต้องมาเดินไถนาในพระราชพิธีแล้ว ยังมีหน้าที่ในการเสี่ยงทายเรื่องน้ำท่าฝนฟ้าสำหรับการทำนาในแต่ละปีด้วย โดยจะเสี่ยงทายจากของกินเจ็ดอย่าง ที่นำมาเลี้ยงพระโค ได้แก่ข้าวเปลือก ข้าวโพด ถั่วเขียว งา เหล้า น้ำ และหญ้า ถ้าพระโคกินสิ่งใดก็จะมีคำทำนายไปตามนั้นคือ ถ้าพระโคกินข้าวหรือข้าวโพด พยากรณ์ว่า ธัญญาหาร พลาหารจะบริบูรณ์ดี ถ้าพระโคกินถั่วหรืองา พยากรณ์ว่า พลาหาร ภักษาหารจะอุดมสมบูรณ์ดี ถ้าพระโคกินน้ำหรือหญ้า พยากรณ์ว่าน้ำท่าจะบริบูรณ์พอสมควร ธัญญาหาร พลาหาร ภักษาหาร มังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ ถ้าพระโคกินเหล้า พยากรณ์ว่าการคมนาคมจะสะดวกขึ้น การค้าขายกับต่างประเทศดีขึ้น ทำให้เศรษฐกิจรุ่งเรืองเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสาระน่ารู้ดีๆเหล่านี้ หวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไร ยังไงก็ฝากกดติดตามและก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ